คนไทยจะเรียกรถแม่บ้าน แต่ว่าจริงๆแล้วว่าฝรั่งเขาเรียกว่ารถ city bike city bike ก็คือรถที่เหมาะสำหรับเมืองใช้ใช้จริงเวลาอย่าง ฝนตกเราไม่กลัวนะคะ เพราะว่าเรามีแบบมีบังโคลนกันเปื้อน แล้วก็ มีบังโซ่ด้วย กระโปรงยาวมากก็ ก็ไม่เข้าไปเปื้อนกับโซ่ไม่เข้าไปพันนะคะ ไม่เกิดอันตรายแล้วก็ กางเกงขายาวก็ใส่ได้ เนี่ย มันไม่ทำให้เราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตในการเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะต้องให้เข้ากับรถ คันนี้นะคะ สีแดงสดมากๆเลยนะคะ บวกกับเป็นแม่บ้านญี่ปุ่น พอคำว่าแม่บ้านญี่ปุ่นบวกสีแดงปุ๊บ สีแดงเรานึกถึงก็หาเลยนะว่าสีแดงเราต้องนึกถึงอะไรก่อนก็นึกถึงพระอาทิตย์ พอนึกถึงพระอาทิตย์ เราก็เลยไปดูพจนานุกรม ว่ามีคำคำไวยพจน์หรือ synonym ที่เกี่ยวกับพระอาทิตย์ที่เป็นชื่อผู้หญิงว่าอะไรบ้าง ก็ปรากฏว่าพบคำว่าอังสุมารินก็แบบว่าเออเราชอบเราชอบตัวละครนี้พอดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เก๋อีกอย่างหนึ่งที่เก๋ก็คืออังสุมารินเขามีชื่อญี่ปุ่นด้วยอ่าชื่อเล่นของอังสุมารินก็คือน้องฮิเดโกะเป็นเหมือน คนในครอบครัว เพราะว่า ด้วยความที่เรา แต่งตัวเนาะพอเราแต่งตัวให้ตัวเอง เราก็แต่งตัวให้จักรยานด้วย เราใส่กระโปรงเขาใส่ตะกร้าหวายอ่า เขาเรามีหมวกเขามีดอกไม้อ่าเห็นไหมเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนสาวเขาเป็นน้องสาวเรา เขาสวยเขาน่ารักน้องอังอะนะเขาหวานจริงแต่ว่าถ้าถึงเวลาเราแยกกันอยู่ เธอก็กล้าหาญพอที่จะดูแลตัวเองได้เราก็จอดเขาในที่ที่เราคิดว่าโอเคเขาจะปลอดภัยแล้วล่ะ นอกจากจักรยานทั่วๆไปที่ทุกคนก็พอจะทราบดีนะคะ จักรยานนอกจากการที่ได้พาเราไปที่ต่างๆ มีลมปะทะหน้าเย็นสบายแล้ว เห็นสองข้างทางได้อย่างชัดเจนทุกๆรายละเอียด อย่างที่รถยนต์กับมอเตอร์ไซค์ให้ไม่ได้ ส่วนน้องอังเนี่ยโดยเฉพาะนอกจากนี้ก็น้องอังก็ เป็นคันที่แบบว่า ทำให้เรามีความสุขกับชีวิตที่เรา ที่เราเป็นอยู่ของเราทุกวัน แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อ เพื่อจักรยานคันไหน เขาก็เป็นแบบเขาเราก็เป็นแบบเรา แต่ว่าเมื่อเราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุข เราเหมือน เขาเหมือนเพื่อนสาวเราอะไปเที่ยวกับเราได้ทุกที่ รู้สึกเพลิดเพลิน รู้สึกมีความสุข รู้สึก รู้สึกว่า มันได้อยู่กับปัจจุบันขณะอะค่ะ มันได้ เราได้อยู่กับการกดบันไดปั่น ได้อยู่กับการจับแฮนด์ ได้อยู่กับการ เอ่อ ดูรถซ้ายขวา คือเราได้ใช้สติอย่างเต็มที่ แล้วก็ทำให้ มันเบิกบานอยู่ตรงนั้นน่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้แบบว่าทุกข์ร้อนกับอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกดีนะ แล้วก็ลมปะทะใบหน้า รู้สึกเย็น หรือบางทีแดดจะร้อนบ้างเป็นนิด แต่ว่าก็ดีกว่าฝนตกนะ เวลาอยู่บนอานไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะคะ มัน มันเย็นมากเลย มันดีมากเลยแหละ ด้วยความที่ เรียนทางด้านศาสนาด้วย แล้วก็เคยปฏิบัติมาก็จะรู้สึกว่า เออเวลาสมมติเงี้ยลองคิดภาพตามนะคะ เวลาเราทุกข์เรามีเอ่อเรื่อง อะไรไม่สบายใจเงี้ยมันบอลลูนความคิดมันจะลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา แต่ถ้าแบบว่า เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละเราไม่อยากทุกข์นะ แต่ว่ามันยังไม่หายสักทีอะเชื่อปะว่าแบบว่ามีอยู่วันหนึ่งก็คือแบบก่อนจะออกมาจากบ้านเราก็รู้สึกทุกข์นิดนึงทุกข์นิดนึงว่า รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอย่างเงี้ยแต่พอแบบว่า ยิ่งปั่นเร็วอ่ะยิ่งปั่นให้มันเร็วแบบโอ๊ย ยิ่งเร็วมันกลายเป็นว่ายิ่งเหนื่อย <laughs> ตลกมะมันไม่เหมือนกับ ถ้าคุณเคยดูละครไหมคะที่แบบว่า ขับรถโกรธแล้วขับรถ อืมแล้วก็เหยียบเหยียบยิ่งเหยียบยิ่งเร็ว กลายเป็นว่าไม่รู้ว่ามันยิ่งเหยียบแค่ไหนถึงจะพอแล้วเบรกไม่ทันเกิดอุบัติเหตุแต่นี่คือ ตลกมากจักรยานยิ่งโกรธยิ่งปั่นยิ่งปั่นยิ่งเร็วยิ่งเร็วยิ่งเหนื่อยพอยิ่งเหนื่อยความรู้สึกตัวกลับมาเรามาเช็คดูเมื่อกี้ไม่เห็นคิดอะไรเลยอะไม่เห็นแบบมีบอลลูน ความคิดความไม่สบายใจความทุกข์ ความสูญเสียอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว มันก็ดับไปอะความทุกข์ดับไปมันอยู่ที่การรู้สึกตัวที่กายก็คือกดบันไดปั่นอยู่ที่การจับแฮนด์อยู่ที่การ เอ่อ รถมาข้างหลังหรือเปล่าหรือว่าข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันได้ได้ใช้สติใช้สมาธิตลอดเลยแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยวิทยาศาสตร์อะ เอ่อ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือว่ากายคตาสติที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ยให้กลับมารู้สึกที่ตัวเนี่ย มันทำให้ความทุกข์ที่เกิดจากความคิด ดับไป ฉันขอจินตนาการว่าเป็นวันที่ฉันได้ไปอยู่ในจุดที่เมืองรื่นรมขณะที่ฉันจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตได้แบบนั้น แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วทางจักรยานจะไม่มี แต่ว่าเราก็อยากเป็นคนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เออ เมื่อปั่นจักรยานแล้วเนี่ย มันมีความสุข ไม่ใช่แค่ปั่นไปปั่นปั่นไปเรื่อยๆแต่ว่าคืออยากสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยว่าเนี่ยดูสิ เราเวลาเราไปไหนด้วยกันเงี้ย ก็ปั่นจักรยานเป็น เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตปกติเลยอ่ะ